ต่อไปเรามาเขียนโปรแกรม Microbit วัดอุณหภูมิกันนะครับ ไปที่ New Project นะครับ ตั้งชื่อนะครับ Temperature นะครับ T E M P E R A T U R E temperature นะครับ create คราวนี้เราจะ on start เริ่ม เริ่มอะไรนี่ทำซ้ำเราไม่เอา สิ่งแรกเลยนะครับ ไปที่ show number show number อยู่ใน basic นะครับ basic show number show number ไป temperature หรือวัดอุณหภูมิ จะมีอยู่แล้วในโปรแกรมอยู่ใน input input หาคำว่า temperature นี่นะครับ ก็ไปใส่แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลยครับ โปรแกรมแสดงค่าอุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ากด play นะครับ ด้านซ้าย กด run ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ ที่เขากำหนดมาให้ ง่ายมากเลยครับ on start เริ่มต้น show temperature คือตอนนี้โชว์เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้นะครับ โปรแกรมแสดงอุณหภูมิ